สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการ Soupper Sub รายการที่จะนำเสนอข่าวสารดีๆเกี่ยวกับวงการฟุตบอล และของสะสมฟุตบอลนะครับ แต่วันนี้ไม่มีของสะสมฟุตบอล
ไม่มี
ไม่มีเพราะว่า
เราทายแม่นมาก
ไม่แม่นเลย
แชมเปี้ยนลีก เดี๋ยวก่อนนะ
อายเขาหมดแล้ว
ถ้าจำไม่ผิดคู่ชิงของข้าพเจ้ามันควรจะเป็นแมนซิตี้ชนะบาเยิร์นเซมิและซิตี้เข้าชิงกับ
แอตมาดริด
แอตแมด
ใช่ครับ
บิดก็เหมือนกันเหรอ ของบิดเนี่ยแมนซิตี้เหมือนกันปะวะ
ไม่ ไม่น่าใช่แมนซิตี้ผมว่า
บาเยิร์น
เออ
แต่ข้างบนนี่ไม่ใช่ PSG ไม่ใช่เหรอหรือ PSG
แอตมาดริดเหมือนกันครับ มั่วทั้งคู่
ไม่ใช่ <laughs> ซิตี้มันไม่ก็ได้เข้ารอบรองแพ้ลียงถูกไหม
ครับ
แล้วก็ข้างบนข้าพเจ้าเดาแอดโอ้ยแอดแม็กก็เสร็จไลป์ซิกตั้งแต่รอบ โอ้โห แซดคือไม่ใกล้เคียงเลย
อี พี นี้ครับ Road to Lisbon
นัดชิงล้วนๆแชมเปี้ยนลีก
มีสรุปคร่าวๆกว่าจะถึงนัดชิงของสองคู่ชิงครับ เปิดมาที่ พีเอสจี
ข้ามไหม
ก่อนดีกว่าอยู่กรุ๊ป A ครับพี่ซุป
PSG โอเค มีมาดริดจำได้มีไอเนี่ยไอทีม
คลับบรูซ
เลสซาเก่าอ่ะ
กับกาลาตาสลาย
คลับบรูซกับกาลานึกย้อน
เสมอนัดหนึ่งครับที่เหลือชนะรวด
นึก นึกย้อนดูก็ก็ not bad not bad not bad สายสายสายไม่ได้ยากมากบาเยิร์นอ่ะ
บาเยิร์นเหรอ อยู่กรุ๊ป B มีสเปอร์โอลิมเปียกอสแล้วก็อีกทีมมาที่พี่ทุบพูดอะไรนะ
ไม่เหรอครับ ก่อน เลสซาเบลเกตเก่า
เออนั่นแหละ
อะไรสเวด้าอะไรสักอย่างช่างมันเถอะ anyway ที่เลสซาเบลเกตเก่าแล้วถ้าคนที่ดูบอลสมัยก่อนจะรู้เลสซาเคยได้แชมป์ก่อนได้เป็นแชมเปี้ยนลีกด้วยนะสมัยก่อนเลสซาเก่งเว้ย
ครับ นี่ก็เข้าป้ายอันดับหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อมันถล่มสเปอร์นี่ว่า
ยับ
บาเยิร์นมียิงเยอะซีซั่นนี้ป่ะ
ยิงเยอะ เยอะที่สุดแล้วครับ ทั้งหมด
เลวานนำอยู่แม่งใครเป็นเลวานแม่งโคตรเซ็งอ่ะปีนี้นี่แม่งบัลลังก์ดอร์ชัวร์แชมป์บุนเดสยิงเยอะทั้งในลีกห้าสิบกว่าลูกรวมทั้งหมดในทั้งซีซั่นแต่เขาไม่แจกบัลลังก์ดอร์ปีนี้
ใช่ครับเพราะว่าเมสซี่กับโรนัลโดไม่อยู่เขาเลยไม่แจก
โคตรเซ็งเลย การเลวานอดราคาขึ้นเลยแซดอุตส่าห์ตุนไว้เยอะกะขายนะปีนี้
นั่นแหละครับ เข้าป้ายอันดับหนึ่งของกลุ่มเหมือนกัน
ทั้งบาเยิร์นทั้ง PSG
ใช่ครับ
แต่ปีนี้ก็แอบโกงนิดหนึ่งว่าไม่มี home and away ช่วงหลังที่มาเล่นเล่นแต่ในโปรตุเกสมันก็กลายเป็นบอลทัวร์นาเมนต์
ใช่ แต่ว่ารอบสิบหกทีมอ่ะ
แต่ก็มันดีเหมือนกันนะเขาจะเปลี่ยนอย่างนี้ไปตลอดเลยดีไหมหรือว่า home and away มีมนต์ขลังไหม
มันก็มีโอกาสแก้ตัว
แต่อย่างเงี้ยมันค่อยรู้สึกเหมือนแบบทัวร์นาเมนต์จริงว่าแบบต้องเทพอะแมตช์เดียวจบเลยแมตช์ไม่รู้นะรู้สึกแบบพอมันแมตช์เดียวแล้วมันเล่นกันมันอะ
แต่ผมมาชอบแบบมีโอกาสให้แก้เกมแก้มือ
แต่ว่าที่ไม่ชอบคือบางทีแบบโอเคอยู่แพ้มารีบกลับมาพลิกชนะก็เข้ารอบอันนี้แม่งคือทีเดียวน็อกเอาท์เลยจบเลยเหมือนซิตี้
จะไม่ชอบได้ไงพี่ซุปลิเวอร์พูลพี่ซุปก็ได้ผลประโยชน์
นี้ ไม่ใช่นะแต่ว่าคือในกรณีเนี้ยนึกออกไหมคือถ้ามีสองเกมเนี่ยซิตี้อาจจะเข้ารอบก็ได้ยังคงยื้ออยู่ข้าพเจ้าเนี่ยเห็นป่ะเพราะว่ามันเปลี่ยนเป็นอย่างเงี้ยพอแพ้ปุ๊บแม่งจบเลยคือถ้ามีสองแมตช์เนี่ยสมมติกลับไปเล่นอิติฮาดเนี่ยซิตี้มีสิทธินะ
อ๋อ เราเราทายถ้ามีสองแมตช์
เออใช่มันคือ
งั้นถูกเป๊ะไปแล้ว
เออมันนั้นป่านนี้แม่นไปแล้วเนี่ยป่านนี้มันแอตแม็กกับซิตี้ชิงไปแล้วจริงๆ
ครับ มารอบ สิบหกทีม
อ่ะ สิบหกทีม
ยังเป็น home and away อยู่ PSG เจอดอร์ทมุนด์
แพ้นะแพ้แมตช์แรกด้วยแพ้บ้านดอร์ทมุนด์ถ้าจำไม่ผิดกลับมาชนะ
แพ้ สองหนึ่ง กลับมาชนะ
กลับมาชนะ
สองศูนย์
สูสีอะจำได้แมตช์นั้นเมื่อก่อนโควิดนี่แต่กลับมาเล่นในบ้าน PSG เล่นดีดอร์ทมุนด์ต้องยอมแมตช์นั้นอะ
ครับผม
ถูกไหมแมตช์นั้นคือก็ so far PSG มันมีแค่แมตช์แอตแลนตาเอาจริงที่แม่งโคตรโกงตายเลย
เกือบ
แปด เก้า เก้าสิบ
เกือบล่วง
ขวัญใจครับเจ้าแอตแลนตาแกสเปรินีนี่แม่งเล่นดีจริง
ได้ครับผม แล้วรอบ สิบหกทีมบาเยิร์นเชลซี
ๆบาเยิร์นอะ คือเอาจริงณจุดเนี้ยบาเยิร์นเนี่ยมันพูดได้ง่ายว่าซัดทุกคนมาเละเทะเลยวะเชลซีถ้ายิงเชลซีไปแปดลูกเจ็ดลูกสองแมตช์เจ็ดลูก
เจ็ดครับ นัดแรก สามศูนย์ นัดสอง สี่หนึ่ง
ก็คือซัดเชลซีไปเจ็ดลูก ซัดบาร์ซ่าไปแปดลูก
ครับ ตบเรียงตัวครับ
แต่ว่าลียงก็สามลูกโอเคฟอร์มดีแต่เอาจริงนะขอพูดก่อนนี้เลยว่าคือถ้าใครได้ดูแมตช์บาร์ซ่ามันยิงเยอะก็จริงแต่บาร์ซ่าพลาดเองพลาดแบบพลาดไม่น่าพลาดก็เยอะเหมือนกันป่ะเอาจริงหรือเปล่าคือเราต้องให้เครดิตใช่ไหมล่ะว่าบาเยิร์นเล่นดีแต่ว่าบาร์ซ่ามันก็พลาดเองคือถ้าเทียบกันเนี่ยยังชอบแมตช์ที่เจอลียงมากกว่าเจอบาร์ซ่าเลยจริง
ครับ อาจจะเป็นเพราะถอดใจตั้งแต่โดนทักสามสี่ลูกแรกแล้วหรือเปล่าก็เลยปล่อยแล้วก็เลยไหล
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่รู้สึกว่าแบบบาร์ซ่ามันพลาดเองเยอะอะแต่ก็คือบาร์ซ่ายิงเยอะไอ้อะไรนะบาเยิร์นยิงเยอะถูกไหมล่ะอันนี้ก็ต้องยอมรับก็คือซัดเข้ามาเละเทะทั้งเชลซีทั้ง
บาเยิร์นครับ สเปอร์เชลซีแล้วก็บาร์ซ่า
สเปอร์เชลซี บาร์ซ่าเออ
ครับแล้วก็ลียงก็คงไม่รู้ว่าไงนะลียง
ลียงเอาจริงเมื่อกี้เพิ่งดูไฮไลท์อีกรอบก่อนถ่ายเนี่ยถ้าลูกนั้นลียงยิงเข้าไปตอนนาทีสามสี่ไอ้ทั้งเดอะพายล็อกหลบแล้วออกไปกว้างแล้วยิงไม่เข้ากับลูกชนเสาเนี่ยอาจจะเป็นเกมอีกลูกหนึ่งนะคือเอาจริงดูว่าลียงสู้ได้ระดับหนึ่งจนกระทั่งมาโดนแต่ว่าก็สุดท้ายบาเยิร์นก็โชว์พลังซัดไปสามลูก
ลอยลำ
เกือบได้ สี่ห้า เลยเอาจริงแล้วมันก็แต่ว่าแค่ประทับใจการเล่นของบาเยิร์นแมตช์นี้มากกว่าที่เจอบาร์ซ่าถ้าถ้าถ้าเธอเป็นการของการดูบอลนะครับชอบ
ครับ
ชอบคู่นั้นชอบแมตช์นั้นมากกว่า
แล้วก็มาฝั่ง PSG เจอไลป์ซิก สามศูนย์เหมือนกัน
ไลป์ซิกตื่นสนามปะวะไม่รู้ดิต้องถามคนที่ดูอ่ะมีความรู้สึกว่าแบบเออหรือจะต้องก็อะไรต้องชมเชยว่า PSG เล่นดีไหมคืออย่างนี้แหละโกงตายแอตแลนตามาเสร็จแล้วก็มาเจอไลป์ซิกไลป์ซิกก็ไม่รู้อ่ะคือไลป์ซิกมันดูแบบเล่นเล่นไม่ work อ่ะแต่เอาจริงคือเหมือนที่บอกว่าคาดคะเนว่าไลป์ซิกจะเสร็จตั้งแต่แอตแมนนั่นแหละแต่ว่าไลป์ซิกมันก็ชนะไงแต่ว่าคือมาเจอแมตช์นี้คงตื่นสนามระดับหนึ่งมั้งเลยรู้สึกว่าแบบ
ครับ
PSG ดูเล่นชิวอ่ะแต่ว่าส่วนหนึ่งคือที่คนพูดถึงเยอะทำส่วนแล้วก็ราคาการ์ดพุ่งไปไกลคือเนย์มาร์เล่นดีโอเคไอเอ็มบัปเป้อะไรอ่ะมันอยู่แล้วแหละแต่ว่าเห็นชัดเจนว่าหลังโควิดที่กลับมาเตะใหม่เนี่ยไม่รู้ว่าคนที่ดูรู้สึกครับเจ้าว่าเนย์มาร์เล่นดีจริงๆนะ
มีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้นมากถึงจริงๆส่วนร่วมกับเกมมากที่สุดในทีมแล้ว
เยอะ แม้กระทั่งแบบแมตช์ไอแอตแลนตาไม่ได้ยิงไม่ได้อะไรก็จริงแต่แบบสร้างโอกาสสร้างความปั่นป่วนได้เยอะมากถ้าใครได้ดูนะคือเนย์มาร์เล่นดีจริงๆนี่ต้องยอมรับคือไม่ได้ชอบเนย์มาร์เป็นงานส่วนตัวอยู่แล้วอะแต่รู้สึกว่าเนย์มาร์ช่วงนี้เล่นดี
ครับ แล้วนักเตะที่ต้องจับตามองอะครับในทุกนัดชิง
ไม่มีทั้งสองคู่เพราะไม่ได้เชียร์
ไม่ถ้าน่าจับตามองไงเราน่าดูถ้าถ้าฝั่งบาเยิร์นอ่ะ
โอ้เรื่องไม่ถูกเลยว่ะถ้าคนจะบอกอะไรเลวานยิงเยอะ
อาเลวานอยู่แล้วก็ต้องมาแล้วหนึ่ง
ถูกไหม อ่าแล้วด้วยเมื่อคืนก็จะบอกว่ากนาบี้แต่กนาบี้มันเอาเนี่ยมันก็เร็วประมาณนี้อยู่แล้วจี๊ดจ๊าดสไตล์นี้อยู่แล้ว
ถ้าเทียบจริงๆเยอะนะใน
ถูกไหมล่ะ
uefa ครับ
ถูกป่ะเซิร์ชกนาบี้ก็เล่นดีคือบาเยิร์นตัวแม่งเล่นดีเยอะอะ
เลือกไม่ถูกเลย
มุลเลอร์ก็เก๋าเกม
ก็ต้องให้เอาจริงๆก็ต้องให้นอยเออร์ด้วย
นอยเออร์ก็เล่นดีอะนอยเออร์ถ้าไม่มีเซฟเหมือนกันนะถ้าไม่เซฟนี่ก็โดยเฉพาะครึ่งหลังถ้าใครได้ดูตอนที่ สองศูนย์ อยู่ที่นอยเออร์มันเซฟอะ
ครับ
ถ้าไม่เซฟนี่ สองหนึ่ง นี่อาจจะเกมพลิกนะเอาจริง squad บาเยิร์นดีอะเอาจริงแม้กระทั่งสำรองสำรองนี่คิดดูว่าบีคิดดูนะขนาดเมื่อวานไอ้ทั้งพาวาร์ทั้งไอ้ลูคัส
ใช่
เฮอร์นันเดสไม่ได้ลงนะมันยังมีตัวอีกเยอะนะตัวเก่าอย่างฮาวิมาร์ติเนสก็ยังไม่ได้ลงเลยบาเยิร์น squad ดีแน่นอนอะเลวานอะเท่าไหร่แชมเปี้ยนลีกยิงไปสิบห้าลูกน่าจับตามองก็ต้องเลวานมุลเลอร์ระดับหนึ่งแล้วก็ตัวจี๊ดจ้านี่ไม่มีคิงซี่โคแมนมีกนาบี้มีทั้งหลายตัว
ใช่ครับ ก็คือทีมพร้อมอ่ะ
ทีมพร้อมทีมพร้อม
แล้วมาฝั่ง PSG
PSG นี่ทั้งโลกก็รู้มั้งเด็กยังรู้มั้งก็ต้องเอ็มบัปเป้อ่ะแต่เหมือนที่บอกเมื่อกี้ในมุมมองข้าพเจ้าคือเนย์มาร์เล่นดีช่วงนี้และส่วนใหญ่เนย์มาร์แมตช์ใหญ่ชอบมีบทบาทนะเพราะนั้นเนย์มาร์อาจจะ
เพิ่งหายเจ็บด้วย
outshine เอ็มบัปเป้นัดชิงหรือเปล่าอีกตัวนึงที่เมื่อกี้เราคุยกันคือบีบอกว่าดีมาเรียเล่นดีถูกไหมเพราะนั้นคือมีความรู้สึกว่าทั้งสองทีมตัวเรียกว่าซูเปอร์สตาร์แล้วกันแม่งเข้าฝักแบบว่าฟอร์มมาถูกจังหวะพอดีเลยน่าจะมันนะคือนึกออกคือ
ดิมาเรีย จริง
คือรู้สึกเหมือนว่าอย่าง PSG ได้ทั้งเนย์มาร์ดีมาเรียเอ็มบัปเอ็มบัปเป้เพิ่งหายเจ็บแต่มันเทพอยู่แล้วแต่ว่าในส่วนของเนย์มาร์กับดิมาเรียรู้สึกแบบช่วงนี้เล่นดีถูกไหมขณะที่ขณะที่บาเยิร์นเองทั้งทีมก็แม่งยิ่งเล่นดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนแบบทั้งสองทีมฟอร์มกำลังมาเลยอะน่าสนใจอะเกิดอะไรขึ้น
เข้าขากันด้วย
อย่าให้เดาเลยขอร้อง
มันแน่นอน
แต่เอาจริงสูสีอะ
ไม่อยาก ไม่อยากหมดสนุกตั้งแต่ครึ่งแรกที่แบบมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งนำสักสามลูก
เฮ้ยมันจะยิงกันอย่างนั้นเลยมันก็ต้องระวังนิดนึงว่า
โอ้โหสายบุกทั้งคู่
ใช่แต่แบบเอาจริงนะเป็นห่วงคือหลัง PSG จะรับความเร็วของบาเยิร์นได้ไหมวะเทียโก้ซิวาแก่ช้าปะ
ก็น่าจะพอๆกันนะกับโบเต็งอ่ะพี่ทุบ
เออก็ไม่แต่ว่าเดี๋ยวนี้บาเยิร์นมันเอาอาราบาเล่นเซนเตอร์อาราบามันเร็วเนี่ยอาราบามันเคยเป็นแบ็คถูกไหมเดี๋ยวนี้บาเยิร์นมันเอาอัลฟอนโซเดวี่ไปเล่นแบ็คซ้าย
ครับ
อาราบามายืนเซนเตอร์ก็อาจจะมีความเร็วขึ้นมาหน่อยนึงว่าเพราะว่าแม่งทีมความเร็วทั้งคู่เลยอะคือ PSG แม่งก็เอ็มบัปเป้กนาบี้ก็เร็วไม่รู้คิงซี่โคมันจะได้ลงไม่ได้ลงหรอกคิงซี่โคมันก็เร็ว
ครับ ให้ไม่ถูกจิ้มอ่ะให้ใครมีภาษีมากกว่ากัน ใครเป็นแชมป์ดีกว่าเอาตรงๆง่ายๆเลย
อาบิดมีใครในใจก่อนไหมดูดิว่าตรงกันไหม
ผมอ่ะขอเชียร์ PSG
งั้นก็ไม่ตรงกันชั่วโมงนี้ต้องบาเยิร์นต้องบาเยิร์น
ทำไมทำไมพี่ลูกถึงคิดว่าเป็นบาเยิร์น
เหมือนที่บอกไม่ได้วิเคราะห์เรื่องแท็กติกเรื่องอะไรตั้งแต่ทำรายการเราไม่ได้วิเคราะห์แล้วแค่ based on คนดูบอลโอเค PSG มีตัวเทพกว่าไม่ได้เป็นเนย์มาร์มาชื่อชั้นนะเนย์มาร์ เอ็มบัปเป้แต่ดู overall ก่อนมิดฟิลด์ข้าพเจ้ารู้สึกว่าบาเยิร์นดีกว่าคือโอเค PSG มันมีเวลัตติมีใครต่อใครแหละแต่รู้สึกว่า บาเยิร์นอาจจะดีกว่าที่มิดฟิลด์ถูกไหมเพราะนั้นถ้าบาเยิร์นดีกว่าที่มิดฟิลด์แล้วเหมือนได้บอกว่าบอลแมตช์ชิงอ่ะมันคงไม่เหมือนแบบถ้าย้อนความหมายเขาบอกตอนแรกลิเวอร์พูลกับสเปอร์ต้องมันแน่นอนเลยปีที่แล้วเพราะว่าบุกทั้งคู่ถึงว่าแมตช์ชิงแม่งถ้าไม่เชียร์ที่แทบหลับอ่ะก็เลยมองว่าหรือถ้ามันแบบเล่นยื้อไประดับหนึ่งเนี่ย
ครับผม
squad บาเยิร์นอาจจะมีผลนะตัวสำรองถ้าเทียบกับสำรอง PSG อย่างเช่นเกที่เคยอยู่เอเวอร์ตันเอยเคิร์ตซาวาถ้าเทียบกับสมมติบาเยิร์นถ้าจะรับยังมีฮาร์วี่มาร์ติเนสผมได้บอกว่าถ้าทั้งส่วนของพาวาร์ดอย่างเงี้ยก็มีอย่าลืมว่าสำรองบาเยิร์นแม่งยังมีคูตินโญ่เพอร์ซิชจะได้ลงตัวเพอร์ซิชไม่รู้กลายเป็นตัวจริงหรือเปล่าหรือมันจะเอาโคแมนกับไอ้กนาบี้อีกนึกออกป่ะมันยังมีตัวกับ
เล่นได้หลายแผนมากกว่า ครับ
PSG เหมือนกับมิดฟิลด์แดร็กซ์เลอร์ก็โอเคแต่ว่าดูภาพรวมอะไม่รู้ว่ะบาเยิร์นดูดีกว่า unless ลงมาแล้วเนย์มาร์กับปาเป้แม่งเทพโคตรซัดเปี้ยงเปี้ยงแล้วจบซึ่งนั้นจะเป็นเหตุผลที่จะบิดเลือก PSG ถูกไหม
เปล่าว่าผมเป็นคนขวางโลก
คือกล่าวว่าอะไรเนย์มาร์ต้องแจ้งเกิดหลังจากคนด่ามันมาเยอะจะกลายเป็นแบบเทพที่แบบทำให้ PSG ได้แชมป์ครั้งแรก
อยาก สิ่งที่อยากรู้คือไม่ได้อยากจะให้ PSG ได้แชมป์แต่อยากรู้หลังจากนั้นว่าจะเกิดอะไรขึ้นสมมติถ้า
อ้าว
PSG ได้แชมป์ยูฟ่าครั้งแรกเลยป่ะครับใช่
แม่งก็โม้ไปอีกแปดร้อยชาติ
ใช่ไง <laughs> คงจะสนุกนะดู Farmers League
ไม่ PSG มันไม่นับปะวะเอาจริง
มันจะไม่นับยังไงพี่รุปมันเข้าชิง
ไม่ใช่แต่หมายว่าไม่นับว่าอยู่ใน Farmers League หามีทั้งเนย์มาร์ทั้งเอ็มบัปเป้
ไม่รู้แหละ อยากดู
แต่เอาจริงถ้าหาว่าเชียร์ PSG เนี่ยเป็นห่วงนะเป็นห่วงหลัง PSG มันไม่ค่อยดีกับจะตายที่มิดฟิลด์ไม่รู้ดิอันนี้คือมุมมองคนดูบอลแค่รู้สึกว่าณจุดนี้มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยความพร้อมของบาเยิร์นและแม้ทั้งตัวเปลี่ยนเกมเหมือนที่บอกว่าสมมติเพรซิชไม่ได้เล่นเพรซิชอยู่มานั่งสำรองมีคูตินโญ่ นึกออกป่ะหรือแม้ถ้านำแล้วจะปิดประตูเข้าบ้านอย่างเงี้ยมันยังมีทั้งพาวาร์ดมีทั้งนิคซูเล่ที่มันหายเจ็บกลับมาอีกตัวมันดีนะเว้ยแล้วอยู่ไปดูสำรอง
ครับ
PSG ดิ คือ พี เอส จี นี่ต้องจบในม้วนคือสิบเอ็ดตัวจริงอ่ะโอเควารัตติแดร็กเซอร์ไม่รู้ตรงตัวจริงหรือเปล่าอิคาร์ดี้
ครับ
แต่แบบนอกเหนือจากนั้นอ่ะไปดูสำรองล่าของ PSG ดิกันถูกนะ
แต่สมมุติว่าถ้า PSG ได้อะเอ็มบัปเป้จะเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่ประสบความสำเร็จเยอะที่สุดแล้วก็ได้
ได้มันได้ส่วนตัวได้ชอบโทมัสมุลเลอร์เพราะมันถึงขั้นนี้แล้วอยากจะเชียร์ให้มุลเลอร์มันได้รู้สึกมุลเลอร์มันเฮฮาดีชอบถ้าใครเคยดูพวก ไอ จี ดูโซเชียลของมุลเลอร์มุลเลอร์มันกวนตีนดีแกล้งคนไปเถอะอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออก็แบบเออชอบนักเตะคนนี้ระดับหนึ่งเชียร์บาเยิร์นส่วนหนึ่งและคิดว่าบาเยิร์นจะชนะตกลง บาเยิร์น
อุ๊ย
PSG
แน่นอน
มีเดิมพันไหม
เอาอะไรดีอะพี่ซุป
ไม่รู้อ่ะเฮ้ยมันสนุกนิดนึงดิเดิมอะไม่เดิมเลยเหรอ
เดิมเดิมแต่ไม่รู้จะเอาอะไรพี่ซุปพี่ซุปมีมี choice ไหม ไงเห็นไหมพี่ซุปยังไม่มีเลย
คงไม่มั่นใจไง
กับ
<laughs> กลัวเดี๋ยวไอ้ปั๊ปเป้กับเดมาแม่งแผงฤทธิ์
เอางี้ง่ายๆดีกว่า เลี้ยงกาแฟสักแก้วหนึ่ง
ได้โท
กินออกรายการเลยพูดไปดูดไปอ่ะ
สบาย
อี พีหน้า
อ่าใช่ คนคนที่แพ้เลี้ยง
ใช่ครับ
ได้ไม่มีปัญหา
ลุย
เลวานแฮตทริกดิ้ง การ์ดเลวานราคาขึ้นดิ้ง
<laughs> เดี๋ยวก็รู้ มาครับพี่ซุป อี พี นี้เราจะไม่พูดถึงของสะสมเพราะเป็น อี พี พิเศษ
อันนี้พิเศษเกี่ยวกับแชมเปี้ยนลีก
ต้อนรับนัดชิง
ถูกไหมล่ะ แต่เดี๋ยวคราวหน้าเรากลับมาปกติป่ะ
ครับ
ติดไว้คือเรื่องอะไรนะ
เกรด
grading ถูกยังไงคราวหน้าต้องมาเรื่อง grading แล้วก็เรื่องบอลทั่วไป
ใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้พิเศษซึ่งจะลงก่อนนะชิง
อย่าลืมนะครับกาแฟพี่ซุปซื้อเราเลยก็ได้
สามแก้วเลยเลี้ยงคนถ่ายด้วยเลี้ยงคนนู้นคนนี้ด้วยเพราะไงชนะอยู่แล้วบาเยิร์น
เดี๋ยวก็รู้
เฮ้ยอย่าลืมติดตามของเรามี Facebook ของเรานะ Soupper Sub search ดูได้หรือหาดูตรงนี้แถวนี้ได้เดี๋ยวน้องเขาคงเอาขึ้นให้แต่ว่าอย่าลืมเรามีเพจของเราเองแล้วเพราะนั้นอะไรก็นะใครมีคำถามก็เข้าไปที่เพจนั้นแต่ว่าเรายังอยากให้คนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทั้ง Soupper Sub แล้วก็ฟานาติกออนไลน์ช่องแต่ว่าท่านใน YouTube อะของเรายังเป็นฟานาติกออนไลน์นะแค่เรามีเพจ Facebook ของเราเองคือ Soupper Sub นึกออกไหมฮะช่วยกันช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์ช่วยกันดูหน่อยก็ได้นะรู้สึก
พอดีมีแฟนคลับเยอะนะครับเลยต้องทำเพจแยก
ยิ่ง ยิ่งทำไปคนดูยิ่งน้อยลงน้อยลงน้อยลงเดี๋ยวสัก อี พี อีกสัก สามสี่ อี พี จะเหลือคนดูแบบเลขหลักเดียวแล้วคนดูห้าคนแปดคน
เราก็ยังจะทำอยู่
ก็ยังทำอยู่ถึงแม้เดาผิดก็ยังจะเดาอยู่พรีเมียร์ลีกเราก็บางอันเราก็แม่นนะเออซีซั่นหน้าว่ากันใหม่
ครับผมนี่คือทั้งหมดของ อี พี นี้ อี พี หน้านะครับอย่าลืมติดตามพวกเรา
ได้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ